กระจายกระเจิดกระเจิงกระเจียวกระเจ้าไม่ฟังเสียงแล้วกรรมการเปิดแต่ไล่แปนเดียวเรือนั้นออกมาจากหัวด้วยความร้ายกาจชะกาจชะกันเป็นการพายชิงที่สามร่องน้ำแดงทอเทพสุทินเรืองแสงภูมิยักษ์ร่องน้ำแดงพายกับสิงหลังสิทธิ์สิงหลังสิทธิ์เที่ยวแรกยกเอายกเอาไปแล้วเที่ยวนี้จะปิดเกมจะปิดจ็อบได้ไม่ได้ไล่บี้ขึ้นมาใส่เสื้อเขียวจำได้เอาละเว้ยสิงห์ลังสิตนายกโบลิ่งไล่บี้จะขี่คอได้หรือไม่ได
ได้ไม่ได้ไม่รู้ดูซิว่าความเหนื่อยล้าความร้อนแต่ชั้นร่างกายใครจะดีกว่าใครดูซิว่าอะไรจ๊ะสุดท้ายไปแป้สี่ร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรจะทิ้งทวนทิ้งท้ายหรือไม่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรืองแสงเรืองแสงตกทิ้งลำบากสิงห์ลังสิตหนีแล้วไว้หนีแล้
้
หนีได้หนีไปจบหรือไม่จบจบหรือไม่จบเอาหรือว่าจะมีเที่ยวแถมเกิดขึ้นหรือไม่หรือว่าจะเป็นการน็อกเอาท์ในจึงสองสิงห์ลังสิตสิงห์ลังสิตกดไม่ไปกดไม่ผ่านจีดีขึ้นมาจีดีขึ้นมาจะตามทันหรือไม่ทันหรือไม่ทันเอาแล้วเว้ยไล่เบียดไล่บี้ไล่ขยี้สูสีแล้วเว้ย
ว
ระหว่างไม่ธรรมดาระหว่างดูตามสายตาระหว่างสิงห์ลังสิตลังสิตเรืองแสงลังสิต
เรื่องแสง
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 เข้า เข้าเส้นชัย
เรืองแสงหรือรังสิตครับ
เดี๋ยวก็รู้ว่าเรืองสิทธิ์หรือลังแสง
เอ้ยเรืองแสงกับรังสิต
The winner is สิงห์รังสิต from Blue Zone. 这轮的获胜者是สิงห์รังสิต。
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับสิงห์รังสิตเป็นเรือชนะก็เป็นว่าสิงห์รังสิตนั้นได้รับรางวัลที่สามไปครับประเภท